เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่สามสิบเจ็ด หรูช่วย จู่ๆก็เกิดความเปลี่ยนแปลง เสียงธนูแหว่งอากาศมา ชาวเป่ยเย่คนนั้นถูกธนูแทงทะลุลำคอ ดวงตาเบิกถลน ล้มลงตายตาไม่หลับ หรูช่วยเองก็ตกใจ กระโดดหลบไปด้านข้าง ลูบอกด้วยท่าทางหวาดกลัวไม่หยุดไม่ไกลออกไป กองทหารในชุดเครื่องแบบต้าชู ถือธนูยิงไปยังชาวเป่ยเย่ข้างหลังทหารกลุ่มนั้นเป็นบุรุษสองคนที่ขี่อาชา คนหนึ่งขี่อาชาสีดำ อีกคนขี่อาชาสีขาว เด่นสะดุดตามาก ทั้งสองนั่งอยู่บนหลังม้า มือจับบังเหียนมองไปยังสนามรบ ดูท่าทางแล้วเหมือนผู้นำของทหารกลุ่มนี้ ข้างหน้านั่นคือผู้ใด ชายหนุ่มในชุดนายกองคนหนึ่งตะโกนถามเสียงดัง พวกเราคือ องครักษ์เฝิงใช้กระบี่สังหารชาวเป่ยเย่ตรงหน้า และปาดหยดเลือดที่กระเด็นใส่หน้า ขณะกำลังจะตอบก็เห็นสตรีร่างเล็กวิ่งไปข้างหน้าแล้วตะเบงเสียงร้องบอกคนที่อยู่ไม่ไกลออกไปไวกว่าเขาเสียอีก ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง พระชายาอยู่ตรงนี้ ทุกคนตื่นตกใจ เพราะเสียงร้องแหลมของสาวใช้คนหนึ่ง แต่ที่ไวยิ่งกว่าคือ ผู้ที่สวมชุดทะมัดทะแมงสีดำขี่ม้าเข้ามา อาชาสีดำสง่างาม วิ่งลัดล้อกลุ่มคน จนเกิดเสียงดังหวีดหวิว จวบจนถึงพงหญ้าแห่งหนึ่ง อาชาจึงส่งเสียงร้อง เท้าหน้ายกขึ้นสูง ผ่านไปสองสามวินาทีจึงหยุดลง อาหนานเงยหน้ามองย้อนแสงไป เห็นใบหน้าคุ้นเคย ที่ไม่เคร่งขรึมเหมือนทุกครั้ง แต่กลับฉายแววหวาดหวั่น ผสมความโกรธเกรี้ยว ไม่รู้เพราะอะไร นางกลับรู้สึกดีใจเหลือเกิน ความรู้สึกตื่นเต้นยินดีอย่างอธิบายไม่ถูก ถาโถมเข้ามาในใจ นางรู้สึกดีใจเหลือเกินที่ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปได้ อาหนานยิ้มให้คนผู้นั้น ในที่สุดก็ปล่อยให้ตัวเองหมดสติไป ในอ้อมกอดของหรูหลาน ชาวเป่ยเย่ที่ลอบโจมตี ถูกทหารต้าฉู่ที่มาช่วยเหลือกำราบอย่างรวดเร็ว พื้นที่ต่อสู้เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ชิ้นส่วนอวัยวะหล่นเกลื่อนอยู่ในสนามรบเมื่อครู่นี้ มีทั้งที่เป็นของชาวเป่ยเย่และของชาวต้าชู ดูเหมือนนรกบนดิน เห็นสหายที่ตายไปแล้ว ใบหน้าของเหล่าองครักษ์ฉายความเศร้าสลด สตรีจากจวนสู้อ๋องหลายคนเกือบจะอาเจียนออกมา ต่างยืนเบียดกันอยู่ด้วยตัวสั่นใบหน้าตื่นกลัวอย่างยิ่งแต่เรื่องเหล่านี้ล้วนไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนกลัวสิ่งที่ทำให้คนกลัวยิ่งกว่าคือ ทท่านท่านอ๋องหรูหลันตัวสั่นพลางมองสู่ป้าหนิงที่ปรากฏตัวกระทันหันนางยังไม่ทันได้ดีใจเห็นสีหน้าของบุรุษที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ทำหน้าเหมือนเห็นผีเกือบจะคิดไปแล้วว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าแค่มีใบหน้าเหมือนท่านอ๋องของพวกนางเท่านั้นสีหน้าท่าทางน่ากลัวเช่นนี้ท่านอ๋องจะทำหน้าตกใจระคนหวาดหวั่นแบบนี้ออกมาได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้น่ากลัวเกินไปแล้วหรูหลันคิดท่านอ๋องอย่าแผ่ไอเย็นแบบนี้ออกมาสิพวกเราไม่ได้ทำตัวเหลวไหลเลยนะพวกเราถูกบังคับให้มาที่นี่ต่างหากพอหรูหลันพบว่าอาหนานเป็นลมไปนางก็ลนลานทันทีไม่สนใจแล้วว่าชูป้าหนิงจะมีสีหน้าอย่างไรนางทำหน้าร้อนใจเหมือนจะพูดอะไรทันใดนั้นอ้อมกอดก็รู้สึกเบาหวิวจู่ๆก็พบว่าคนในอ้อมกอดถูกย้ายไปอยู่ในอ้อมกอดของฉูป้าหนิงแล้วฉูป้าหนิงลูบใบหน้าผอมซูบนั้นอย่างแผ่วเบาบาดแผลบนหน้าผากนางขัดตาเขาอย่างยิ่งตอนนี้นางสลบไม่ได้สติทำให้เขายังไม่มีเวลามาสนใจเรื่องที่จู่ๆนางก็มาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไรความคิดจิตใจมีเพียงสตรีในอ้อมกอด พระชายาเป็นอะไร เหมือนมีแท่งน้ำแข็งที่ทั้งเย็นและแข็งกระแทกเข้ามาในใจของหรูหลันอย่างแรงทำให้นางรู้สึกเหมือนถูกน้ำเย็นที่ละลายจากหิมะในหน้าหนาวราดรดไปทั้งตัวจนสั่นเทิมแต่นางกลับไม่กล้าชักช้าตอบน้ำเสียงร้อนใจว่า ท่านท่านอ๋องพระชายาเป็นไข้สูงต้องรีบพาไปหาหมอเจ้าค่ะ อีกอีกอย่างหน้าผากของพระชายากระแทกกับก้อนหินตอนที่ตกลงมาจากรถม้าหรูหลันพูดต่อไปไม่ได้แล้วเพราะท่านอ๋องของนางกระตุกเสื้อคลุมกันลมสีดำของตัวเองมาห่อร่างพระชายาที่หมดสติจากนั้นอุ้มพระชายาขึ้นมาขี่จากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่เอ่ยอะไรสักคำ อ้าวท่านอ๋องท่านจะไปไหนวันเหลียงที่สวมชุดสีขาวโดดเด่นสง่างามรีบร้องเรียกแต่คิ้วตาเจือรอยยิ้มหยอกเย้าไม่จริงจังทำให้คนรู้สึกว่าเขาไม่ได้ร้อนใจถึงเพียงนั้นไกลออกไปสายลมหอบเอาเสียงของฉูป้าหนิงมา จื่อซิ่ว เรื่องต่อจากนี้เจ้าจัดการด้วย ข้าขอตัวก่อน เห็นสู่ป้าหนิงจากไปดื้อๆ ทิ้งความวุ่นวายไว้เบื้องหลัง วันเหลียงก็ถอนหายใจ ยอมรับว่าตัวเองช่างโชคร้ายจริงๆ วันเหลียงไม่เข้าใจเลยว่าไฉนวันนี้เขาจึงบังเกิดความคิดกระทันหัน นำกองทหารม้าออกจากเมืองไปล่าสัตว์ในป่าใกล้ๆ ถือโอกาสตรวจตราดูด้วยว่ามีชาวเป่ยเย่บังอาจแฝงตัวเข้ามาในป่าปล้นชิงเสบียงอาหารของชาวบ้านหรือไม่ สุดท้ายกลับพบชายาสู้อ๋องที่ควรจะอยู่ในเมืองหลวง เจอพวกนางยังไม่เท่าไร คนยังบาดเจ็บอีก เขากลัวเหลือเกินว่าฉู่ป้าหนิงผู้มีนิสัยคิดเล็กคิดน้อยจะบันดาลโทสะ ไม่รู้ว่าตนจะต้องถูกทรมานอย่างไร หมู่นี้สงครามระหว่างต้าชูกับเป่ยเย่เข้าสู่ภาวะตึงเครียด ชาวเป่ยเย่ปักหลักอยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากเมืองถงเฉิงไปพันลี้ รอโอกาสโจมตี เดิมทีเมื่อฤดูหนาวมาถึง ทั้งสองฝ่ายน่าจะขาดแคลนเสบียงแล้ว แต่ครึ่งเดือนก่อนเสบียงอาหารจากราชสำนักต้าชูมาถึงเมืองถงเฉิงทันเวลา แก้ปัญหาคับขันให้กับกองทัพต้าชูได้ ทว่าทหารเป่ยเย่กลับไม่โชคดีเช่นนั้น ราชสำนักเป่ยเย่เงียบงัน ไร้ข่าวคราวอยู่นาน ทำให้กองทัพเป่ยเย่ที่ปักหลักอยู่นอกเมืองถงเฉิง เริ่มว้าวุ่นใจ สงครามสู้กันด้วยอะไร มิใช่วัดความสามารถในการล้างผลาญหรือไม่มีเสบียงอาหารและสิ่งจำเป็น จะให้ทหารต่อสู้ทั้งที่ท้องหิวหรือจะให้ทหารที่หิวจนแข้งขาอ่อนแรง พุ่งเข้าไปเป็นแตงให้ฝ่ายศัตรูฟันฉับตามอำเภอใจหรือดังนั้นเมื่อกองทัพเป่ยเย่ไม่ได้รับความช่วยเหลือด้านเสบียงจากราชสำนักจึงหันมาวางแผนกับต้าชูแทน พวกเขาเริ่มดึงทหารส่วนหนึ่งออกมาและจัดเป็นกองเล็กๆหลายกอง เดินทางจากอีกฟากของหุบเขาเทียนเตี๋ยและข้ามภูเขาเข้ามายังดินแดนต้าชู จากนั้นปลอมตัวสักหน่อยดักซุ่มอยู่ในป่าระหว่างทางที่ชาวบ้านหรือพ่อค้าต้าชูต้องผ่านและปล้นชิง แผนการนี้ของชาวเป่ยเย่เหนือชั้นมาก ไม่เพียงบรรเทาปัญหาความอดอยากของทหารเป่ยเย่ได้ ยังสามารถเข่นฆ่าชาวบ้านฝ่ายศัตรูและแย่งชิงสิ่งของ ถือว่าได้ประโยชน์หลายทาง กองทหารต้าชูทราบข่าวนี้จากสายสืบ วนเหลียงผู้เป็นกุนซือที่เก่งกาจของค่ายทหารเมืองถงเฉิง จึงเสนอให้พวกเขาส่งคนออกไปล่าสัตว์ในป่าทุกวัน เพิ่มอาหารป่าให้เหล่าทหาร และถือโอกาสตรวจตราด้วยว่ามีชาวเป่ยเย่รุกรานเข้ามาหรือไม่ หากพบจะต้องขับไล่พวกนั้นให้หนีออกไป อย่างไม่เป็นท่า ดูสิว่าวันหน้าพวกนั้นยังจะกล้ามีความคิดต่ำช้าเช่นนี้อีกหรือไม่ จะกล้ามารุกรานต้าชูอีกหรือไม่ ดังนั้นจึงเกิดเรื่องราวในวันนี้ขึ้น แต่ใครจะรู้ว่าชายาสู้อ๋องที่ควรจะอยู่อย่างสุขสบายในเมืองหลวง จะโชคร้ายมาเจอชาวเป่ยเย่ที่ดักซุ่มอยู่ที่นี่ อีกทั้งชาวเป่ยเย่เหล่านั้นเดินทางมาจากหุบเขาเทียนเตี๋ยและอดอยากมาหลายวันแล้ว เห็นรถม้าขบวนนี้มีองครักษ์แค่สามสิบนาย แต่กลับมีรถม้าตามหลังมาหลายคัน คิดว่าคนกลุ่มนี้เป็นแกะอ้วนที่โจมตีได้ง่ายๆ ดังนั้นชาวเป่ยเย่จึงบังเกิดแผนการ ส่วนวันนี้บังเอิญวนเหลียงเกิดความคิดกระทันหัน จึงรวบรวมทหารที่นึกอยากจะกินเนื้อ จากนั้นบังเอิญเจอฉู่ป้าหนิงกำลังจำลองสถานการณ์รบกับแม่ทัพเจ้าอยู่ในค่ายทหาร ดังนั้นจึงอ้างเหตุผลเหลวไหลว่าชีวิตในค่ายทหารน่าเบื่อเกินไป ต้องออกไปยืดเส้นยืดสายบ้าง หาไม่จะแก่เร็ว และลากตัวฉู่ป้าหนิงออกไปล่าสัตว์ด้วยกัน เวินเหลียงคิดว่าถ้าวันนี้เขารู้ว่าจะเจอชายาสู้อ่องผู้โชคร้าย ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะไม่ลากตัวดาวหายนะผู้นี้ออกมาด้วยเด็ดขาด ทำแบบนี้มิเท่ากับหาเรื่องให้ตัวเองหรือ เวินเหลียงสั่งให้เหล่าทหารไปทำความสะอาดสนามรบ และเดินไปตรงหน้าหรูหลัน เห็นสาวใช้ที่น่าสงสารยังนั่งตัวสั่นอยู่บนพื้น ในใจนึกลอบตำหนิฉู่ป้าหนิงว่าช่างไม่รู้จักทนุถนอมสตรีเสียเลย ใบหน้าระบายยิ้มใกล้ชิดสนิทสนม พลางเอ่ยว่า เจ้าเป็นสาวใช้ข้างกายพระชายาสู้อ๋องใช่หรือไม่ ชื่อหรู หรูอะไรนะ ครั้งก่อนตอนวนเหลียงไปเยือนจวนสู้อ๋อง เขาเห็นสาวใช้ผู้นี้ ตอนนั้นได้ยินอาหนานสั่งเรื่องบางอย่างกับนาง แต่ไม่ได้ตั้งใจจำชื่อของสาวใช้ผู้นี้ เรียนใต้เท้าวัน บ่าวชื่อหรูหลันเจ้าค่ะ หรูหลันตอบอย่างนอบน้อม อ๋อ เป็นหรูหลันหรือ เอาล่ะ หรูหลัน เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าพระชายาของเจ้ามาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร หรือว่านางจะเอาอย่างเหนียงจื่อสกุลชู ออกเดินทางพันลี้ตามสามีมา เวินเหลียงปิดปากด้วยท่าทางประหลาดใจยิ่ง ดวงตาที่เปล่งประกายเจิดจ้าเหมือนดวงดาว ทอแสงระยิบระยับ แหม ที่แท้พระชายาสู้อ๋องก็เป็นคนที่ยึดมั่นในความรักนี่เอง จื่อซิวเลื่อมใส จื่อซิวเลื่อมใสยิ่งนัก หลูหลันขมวดคิ้วมองเวินเหลียงด้วยท่าทางไม่พอใจนักส่วนเวินเหลียงตอนนี้นั่งยองๆอยู่ตรงหน้านางพูดจาเสียดสีผู้อื่นการกระทำนี้ไม่เข้ากับท่วงท่าสง่างามโดดเด่นของเขาเลยสีหน้าอารมณ์ที่ฉายอยู่บนใบหน้าหล่อเหลาไม่ธรรมดาเห็นแล้วน่าจิ้มให้ตายจริงๆยามนี้หรูหลันเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าทำไมพระชายาของนางถึงรังเกียจเวินเหลียงถึงเพียงนี้คนผู้นี้ไม่ใช่คนดีจริงๆด้วยนางอยากพ่นน้ำลายใส่ใบหน้าหล่อๆที่เป็นที่ชื่นชอบของคุณหนูทั้งหลายในเมืองหลวงเหลือเกินหรูชุยวิ่งเข้ามาพยุงหรูหลันตอบเวินเหลียงเสียงใส ใต้เท้าเวินกล่าวผิดแล้วพระชายาของพวกเรามาที่นี่ตามรับสั่งไม่ได้ถูกผู้ใหญ่โยนมาที่นี่เหมือนขยะชิ้นหนึ่งใต้เท้าเวินจะต้องไม่รู้แน่ๆไทเฮาทรงรักใคร่พระชายาและห่วงใยท่านอ๋องจึงมีพระราชสวนีให้พระชายาเดินทางมาดูแลท่านอ๋องท่านอ๋องจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงครอบครัวสามารถทำงานรับใช้บ้านเมืองได้อย่างเต็มที่ได้ยินมาว่าบุรุษที่ประสบความสำเร็จเบื้องหลังล้วนมีสตรีคอยสนับสนุนอยู่เงียบๆหากไม่มีไม่นานบุรุษที่ประสบความสำเร็จนั้นก็จะกลายเป็นตาแก่ที่โชคร้ายวันเหลียงมุมปากกระตุกไฉนวาจาของสาวใช้ผู้นี้จึงไม่น่าฟังเอาเสียเลยหรือนางกำลังบอกใบ้เป็นในว่าเขาถูกบิดาโยนมาที่นี่เหมือนขยะชิ้นหนึ่งหรือนางกำลังเสียดสีว่าเขาไม่มีสตรีคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเงียบๆไม่นานก็จะกลายเป็นตาแก่ที่โชคร้ายแต่สาวใช้ผู้นี้ ก้มหน้าหลุบตาท่าทางอ่อนน้อมกว่าใครดูไม่เหมือนคนที่จะพูดจาแดกดันผู้อื่นเลย เวินเหลียงกลัดกลุ้มในใจไม่แน่ใจว่าหรูชุยซื่อจริงหรือว่าแกล้งซื่อแต่เขาพบว่าหรูหลันเดินไม่สะดวกดูเหมือนขาจะพลิกเมื่อครู่นี้ตอนตกจากรถมาจึงสั่งให้มามาจากจวนสู้อ๋องเข้ามาพยุงนางจากนั้นเดินไปหาเหล่าทหารที่ทำความสะอาดสนามรบอยู่หรูชุยวิ่งตามไปย่อกายคารวะเวินเหลียงและถามด้วยความเป็นห่วง ใต้เท้าเวินท่านอ๋องกับพระชายา วางใจเถอะท่านอ๋องของเจ้าพาพระชายาเข้าเมืองไปหาหมอแล้วม้าที่ท่านอ๋องขี่เป็นม้าตัวโปรดของเขาชื่อเจ้าพันลี้เป็นม้าที่วิ่งเร็วที่สุดในกองทัพใช้เวลาอย่างมากสองเค่อก็ถึงในเมืองแล้วเวินเหลียงยิ้มปลอบโยนลูบคางพลางพึมพำกับตัวเอง ไม่รู้ท่านอ๋องจะทำให้ทหารเฝ้าประตูเมืองตื่นตกใจหรือไม่ แม้ได้เห็นท่านอ๋องหน้าเปลี่ยนสีช่างเป็นเรื่องยากจริงๆ แล้วทำไมข้าต้องอยู่ที่นี่คอยจัดการเรื่องพวกนี้ด้วยนะ วนเหลียงบ่นพลางเดินจากไป ทิ้งให้หรูช่วยขมวดคิ้วอยู่คนเดียว บนถนนสายหนึ่งที่มุ่งสู่เมืองถงเฉิง อาชาสีดำตัวหนึ่งกำลังห่อตะบึงมา เสียงเกือกม้ากระชั้นทีเหมือนย่ำเหยียบลงบนหัวใจของผู้คน ผู้คนระหว่างทางที่ได้ยินเสียง ต่างพากันหลบไปด้านข้าง อากาศช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงแห้งแล้งมาก เกือกม้าที่ย่ำพื้นด้วยจังหวะร้อนรน พาให้ฝุ่นสีเหลืองฟุ้งตลบขึ้นมา ทำให้คนที่หลบอยู่ข้างทางไม่ทันระวัง สูดฝุ่นดินเข้าไปเฮือกใหญ่ และอดไอสำลักไม่ได้ นี่มันอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น รีบร้อนขนาดนี้ คงมิใช่มีข่าวด่วนจากราชสำนักหรอกกระมัง หลังไอสำลักกันไประลอกหนึ่ง ชาวบ้านที่เดินอยู่ริมถนน อดวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ พวกเขาล้วนเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับเมืองถงเฉิง ในแต่ละวันต้องเดินผ่านถนนเส้นนี้ เพื่อเข้าเมืองไปหางานเล็กๆน้อยๆทำ เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว จวบจนตอนบ่ายจึงออกจากเมืองและกลับบ้าน ชาวบ้านเหล่านี้ล้วนอาศัยอยู่ที่นี่อาจเป็นเพราะพื้นที่ชายแดนไม่ได้มีกฎระเบียบมากมายเหมือนในจงหยวน ทำให้พวกเขามีนิสัยโผงผางตรงไปตรงมา คิดอะไรก็พูดออกมาอย่างนั้น ผิดแล้ว ข้าเห็นทหารม้าบนม้าตัวนั้นอุ้มอะไรมาด้วย คงมิใช่กลุ่มทหารที่ออกไปล่าสัตว์เมื่อเช้านี้กระมัง ฮึตาแก่จ้าง นายพรานคนไหนจะกอดเหยื่อที่ตัวเองล่าได้ไว้ในอ้อมกอด ข้าว่าของที่ถูกห่ออยู่ดูเหมือนร่างคนมากกว่า เพียงแต่ถูกห่อหนาแน่นเกินไป เห็นไม่ชัดว่า จู่ป้าหนิงไม่สนใจคำพูดของคนข้างทาง เส้นทางที่เดิมทีควรใช้เวลาครึ่งชั่วยาม ถูกเขาบีบให้เหลือเพียงสองเคอเท่านั้น อาชาสีดำเหมือนจะรับรู้ถึงความร้อนใจของผู้เป็นนาย จึงควบทะยานสุดกำลัง จวบจนถึงหน้าประตูเมืองถงเฉิง จึงร้องเสียงยาว หลังจากถูกรั้งบังเหียน มันวิ่งเร็วๆอีกหลายก้าว ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเดินช้าๆ หยุดก่อน ในเมืองไม่อนุญาตให้ขี่ม้า ทหารที่เฝ้าประตูนายหนึ่งจะเข้าไปขวาง หัวหน้ากองที่อยู่ด้านหลังกลับผลักเขาออกไป หัวหน้ากองที่เฝ้าประตูค้อมเอวผงกศีรษะกับทหารม้าบนหลังม้า ยิ้มเอ่ยว่า ที่แท้เป็นท่านอ๋อง วันนี้ท่านออกจากเมืองไปล่าสัตว์กับกุนซือเวินมิใช่หรือ ไฉนจึงกลับมาก่อนเล่าขอรับ ชูป้าหนิงไม่พอใจนักที่ถูกขวาง ได้ยินคำพูดของหัวหน้ากองผู้เฝ้าประตูเมือง ก็พยักหน้านิดๆตอบว่า ข้ามีเรื่องด่วน พูดจบก็กระตุกบังเหียน สั่งให้หมาเดินเข้าไปในเมือง หัวหน้ากองผู้นั้นมีไหวพริบ รู้ว่าต้องมีเรื่องด่วนแน่ ท่านอ๋องที่แต่ไหนแต่ไรมา เคร่งครัดกับกฎระเบียบ ถึงได้แหกกฎ เขาจึงไม่พูดมากอีก สั่งให้คนไปกันชาวบ้านที่อยู่บนท้องถนน ให้หลบไปด้านข้าง หัวหน้ากองหวัง ต่อให้เป็นท่านอ๋อง ก็ไม่ควรขี่ม้าเข้าไปในเมืองเช่นนี้ ถ้าหากทำร้ายชาวบ้านเข้าจะว่าอย่างไร รอจนชูป้าหนิงจากไปไกลแล้ว ทหารเฝ้าประตูเมืองก่อนหน้านี้ จึงพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ หัวหน้ากองหวัง เขกศีรษะของคนไร้สมองอย่างขัดใจ ท่านอ๋องเป็นคนเช่นไร เจ้ามีสิทธิ์พูดส่งเดชด้วยหรือ ที่ผ่านมาเจ้ายังเห็นไม่ชัดอีกหรือ ท่านอ๋องทำเช่นนี้จะต้องมีเรื่องด่วนแน่ หากเจ้าทำธุระของท่านอ๋องล่าช้า กุนซือเวินจะต้องถลกหนังเจ้าออกมาแน่ ทหารผู้นั้นตกใจจนสะดุ้ง เพราะคำพูดของหัวหน้ากองหวัง ตอบเสียงสั่นว่า เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับกุนซือเวินด้วยเล่า คนที่ข้าขวางคือท่านอ๋องไม่ใช่เขาสักหน่อย ก็บอกแล้วว่าเจ้าเป็นคนไร้สมอง ในกองทัพมีใครบ้างที่ไม่รู้เรื่องของกุนซือเวินกับท่านอ๋อง พวกเขาเป็นอะไรกัน เจ้ายังไม่รู้อีกหรือ ล่วงเกินท่านอ๋องก็เท่ากับล่วงเกินยอดกุนซือของพวกเรา ท่านกุนซือมีอุบายมากมายไม่สิ้นสุด ไม่มีใครกล้าล่วงเกินเขาหรอก ขืนเจ้ายังเซ่อซ่าอย่างนี้ต่อไป ระวังท่านกุนซือจะทรมานเจ้าให้ตายทั้งเป็น ทหารผู้นั้นอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นใบหน้าซีดเผือด ไม่รู้ว่าคิดอะไรได้ จึงร้องออกมาว่า หัวหน้ากองหวัง หรือว่าข่าวลือจะเป็นความจริง กุนซือเวินกับท่านอ๋องมีสัมพันธ์กัน ไม่รู้เป็นเพราะทหารผู้นั้นร้องโหยหวนเกินไปหรือไม่ ชั่วขณะนั้นหน้าประตูเมืองพลันเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงลมปลายฤดูใบไม้ร่วง พัดใบไม้สีเหลืองบนกิ่งไม้จนปลิดปลิว และลอยผ่านใบหน้าชะงักค้างของผู้คนไปช้าๆ ฉู่ป้าหนิงไม่รู้ว่าความสัมพันธ์คลุมเครือระหว่างเขากับเวินเหลียงถูกลือมาถึงชายแดนแล้ว ทักษะในการขี่ม้าของเขายอดเยี่ยม ขี่ไปถึงร้านยาแห่งหนึ่ง โดยไม่ทำร้ายชาวบ้านข้างทางเลย เขากระโดดลงจากหลังม้า และอุ้มคนในอ้อมกอด ก้าวยาวๆเข้าไปในร้านยา นายท่านไม่ทราบว่ามีอะไรหรือขอรับ ลูกจ้างในร้านยาคนหนึ่งรีบเข้ามาถาม ท่านหมอกู้อยู่หรือไม่ สู่ป้าหนิงกวาดตามองร้านยารอบนึง ไม่เห็นหมอที่ประจำอยู่ร้านยา ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย อยู่ข้างในขอรับ ลูกจ้างในร้านยาตกใจกับรังสีกดดันของผู้มา ตอบเสียงสั่น สู่ป้าหนิงเหลือบมองเขาแวบหนึ่ง ลูกจ้างผู้นั้นถูกดวงตาลึกล้ำดุจบ่อน้ำ ตวัดมองก็สถานเฮือก ท่าทางเหมือนคนตายที่ฟื้นคืนชีพและพูดเสียงดัง ข้าจะไปตามท่านหมอกู้ มาเดี๋ยวนี้ขอรับ ก่อนจะวิ่งเข้าไปด้านใน พอลูกจ้างคนนั้นวิ่งหายไป ลูกจ้างอีกคนในร้านยา เห็นผู้มาแต่งกายไม่ธรรมดา ท่วงท่าดุดัน ในใจก็ตระหนักว่าผู้สูงส่งมาเยือน เขารีบเชิญอีกฝ่ายเข้าไปในห้องด้านข้าง ให้ผู้มาวางคนป่วยลงบนเตียง จากนั้นรีบออกไปเตรียมข้าวของที่อีกประเดี๋ยวจะต้องใช้ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ